สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายboopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงประมาณ 1-15 กันยายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำมากกว่านี้สนับสนุนเรานะครับก็อย่าลืมติดต่อดูดวงได้นะครับก็จะเป็นช่องนะครับ add ไลน์มาได้ที่boopaya59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ และก็ในช่วงของเดือนนี้จะมีการยกย้ายราศีเพียง1ดาวก็คือดาวเกตสุริยาตเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวกุมลัคนากุมมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวราหูเลข8นะครับได้โคจรไปอยู่ในเรือนสหัชชะเป็นตำแหน่งเทวีโชคเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเป็นราหูบุญสุภาทำให้ชาว กุมลัคนากุมเนี่ยมีโอกาสที่จะมี ความโดดเด่นในวงสังคมมากขึ้นมีในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารกับญาติพี่น้องกับเพื่อนพ้องบริวารกับวงสังคมวงศาคณาญาติมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับก็จะทำให้ชาวกุมลัคนากุมนั้นมีความโดดเด่นมีความรู้สึกที่มันเป็นอะไรแล้วมีเขาเรียกเหมือนมี passion สิ่งต่างๆที่ดีนะครับกับในเรื่องของเพื่อนฝูงการติดต่อการสื่อสารการเดินทางค่อนข้างบ่อยนะครับไม่ค่อยอยู่กับที่เลยเดินทางบ่อยมากๆนะไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่นะครับชีพจรลงเท้าไม่ค่อยอยู่กับที่ไม่อยู่ติดที่แบบนี้เป็นต้นร่วมกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับที่เป็นดาว การเงินและดาวราภะด้วยนะครับแปลว่าคุณก็จะมีโชคมีลาภมีเสน่ห์เมตตามีคนคอยแบบช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีด้วยนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากภพเรือนการเงินและมาจากภพเรือนราภะนะครับได้ตำแหน่งเป็นเขาเรียกว่า อุดมนรราศีเพราะว่าชาวกุมเนี่ยเป็นชาวนระนระแปลว่าชาว รูปคนนะครับซิมโบลคือเป็นรูปคนถือแบกหม้อน้ำนะครับแปลว่าเป็นรูปคนใช่ไหมนระก็เลยเข้าสู่นรราศีใช่ไหมครับและประกอบกับดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นองค์เกณฑ์ให้กับชาวนระอีกนะครับดาวเสาร์กุมลักษ์เนี่ยถึงแม้จะนาจากภพวินาศเนี่ยนะครับมากุมลัคนาสำหรับชาวกุมเนี่ยมักจะได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลนะครับได้ดีกับต่างถิ่นต่างประเทศนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ ดาวเสาร์เนี่ยกุมลักษ์เป็นองค์เกณฑ์คุณจะได้ความ ปักหลักมั่นคงภายใน2ปีนี้นะครับจริงๆ2ปีครึ่งแต่ผ่านมาแล้วประมาณครึ่งปีอีก2ปีเลยนะที่คุณจะก่อร่างสร้างตัวแล้วประสบความสำเร็จได้ในตำแหน่งฐานะองค์เกณฑ์องค์เกณฑ์เนี่ยหมายถึงความมั่นคงนะครับดังนั้นเนี่ยชาวกุมลัคนากุมเนี่ยนะครับบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีความมั่นคงมากๆเลย แต่ดาวเสาร์เนี่ยนะครับมันเป็นดาวแห่งความยึดติดหรือการวางแผนนะครับมันอาจจะดูอึดอัดเล็กน้อยซีเรียสจริงจังเกินไปในเรื่องของการแบบอยากจะปักหลักอยากจะมั่นคงอยากจะทำอะไรวิตกกังวลด้วยอันเนี้ยเราก็ต้องพยายามขจัดในเรื่องของการ คิดมากวิตกกังวลตรงนี้ไปด้วยนะครับนะแล้วก็ดาววินาศเนี่ยเวลาโคจรเข้ามาทับลัคเนี่ยจะทำให้ชาวกุมลัคนากุมเนี่ยมักจะมี โลกส่วนตัวนะครับเป็น introvert มากขึ้นนะครับหรือทำอะไรเนี่ยมักจะสังเกตดูเลยว่าแต่ก่อนเป็นคนที่ค่อนข้างออกสังคมเยอะนะครับอะไรแบบนี้ตอนนี้ก็อาจจะออกสังคมอยู่แหละแต่มันอาจจะดูน้อยลงหรืออาจจะดูแบบอยากจะสันโดษมากขึ้นหรือมีความรู้สึกอยากจะมี safe zone อะไรแบบนี้มากขึ้นเป็น introvert มากขึ้นนะครับตอนสังสรรค์ก็สังสรรค์เต็มที่แต่ตอนแบบอยู่กับตัวเองก็แบบเป็น introvert เลยนะครับไม่อยากจะให้ใครเข้ามาเกี่ยวเข้ามายุ่งอะไรแบบนี้เป็นต้นก็ได้เช่นกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปและช่วงนี้อาจจะดูมีความรู้สึกร้อนอกร้อนใจเล็กน้อยนะครับก็พยายามบริหารในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของเราด้วยนะครับอย่างน้อยก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นหนักหนาหรอกแค่เราต้องพยายามอย่าคิดหรือทำอะไรแบบใจร้อนเกินไปนะครับอะไรประมาณนี้อย่าหุนหันพลันแล่นเกินไปนะครับก็พยายามมีเหตุมีผลมากๆหน่อยแล้วก็อย่ากดดันตัวเองเยอะจนเกินไปอย่าวิตกกังวลเกินไปทุกอย่างก็โอเคนะครับเนาะมันก็ต้องแลกแหละครับทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรมาง่ายหรอกอย่างสมมติว่าเราอยากได้เงินเดือนเพิ่มเราก็ต้องทำ OT เห็นไหมครับมันไม่มีอะไรที่แบบว่าอยู่ดีๆเขาจะมาเนี่ยให้โบนัสฟรีไปเลยนะเนี่ยทุกคนแจ็คพอตมันไม่ใช่อ่ะเราต้องทำโบนัสต้องทำ OT ก่อนถูกไหมเราถึงจะได้เงินเพิ่มเงินเติมหรือเราต้องทำงานจ็อบพิเศษเราถึงจะมีเงินเพิ่มเติมเห็นไหมครับอันนี้คืออธิบายให้ฟังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแลกนะอันนี้ก็เหมือนกันเราอยากได้ความมั่นคงเราก็จะมีความกดดันนิดนึงอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ขยันอดทนวางแผนแล้วกันแล้วคุณจะได้ผลในระยะยาวนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการ เงินกันบ้างการเงินนะครับการเงินของชาวกุมก็คือราศีมีนนะครับโคจรไปอยู่ราชาโชคใช่ไหมครับอยู่ในราศีสหัชชะเนี่ยเป็นตำแหน่งราชาโชคและเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยดังนั้นเนี่ยชาวกุมลัคนากุมเนี่ยการเงินเนี่ยเข้ามาแบบ รัวๆนะครับเป็นราชาโชคเนี่ยรัวๆบอกเลยว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับมีคนช่วยเหลือคนสนับสนุนมากๆเลยในช่วงเนี้ยค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์นะครับแบบได้รับการยอมรับจากวงสังคมมากขึ้นเนาะแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับดีขึ้นการเงินก็ประสบความสำเร็จเพราะตำแหน่งของดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นราชาโชคเลยทำให้ชาวกุมลัคนากุมนั้นมีโอกาสมี connection มีโชคลาภมีความสำเร็จที่ดีมากๆกับในเรื่องการเงินนะครับการเงินเนี่ยจะค่อนข้างดูดีเลยเพราะว่าเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์และเป็นตำแหน่งราชาโชค2ตำแหน่งที่รองรับให้กับชาวกุมดังนั้นบอกเลยว่าพยายาม อดทนตั้งใจนะครับแล้วเราจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีมากขึ้นประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินการเงินได้แบบปังๆสุดๆนะครับเลยนะครับแต่อาจจะมีนิดนึงตรงที่ว่าพระฤหัสบดีกับราหูเนี่ยนะครับมันอาจจะมาทอนคุณนิดหน่อยในเรื่องของการที่เราอาจจะได้เงินเยอะหน่อยแต่เราจะได้มีรายจ่ายนะครับมากขึ้นนิดนึงรายจ่ายเนี่ยมันมาจากตัวคุณเองไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเราแบบห้ามยับยั้งห้ามใจเราได้บ้างเนี่ยมันก็จะทำให้เราโอเคขึ้นเนาะพยายามบริหารจัดการแล้วก็พยายามเก็บเงินนิดนึงตอนมันมีเนี่ยมันมีนะแต่ตอนมันไม่มีเนี่ยจะบอกให้ว่ามันลำบากมากๆเลยนะครับอยากจะบอกว่าเราต้องพยายามทำ money management นิดนึงนะครับคุณอยากใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ได้ถ้าคุณมี3วิธีในการคิดนะครับอันนี้ผมขอแชร์ไอเดียของตัวผมเองนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่มีเงินเท่าไหร่ต้องใช้เงินให้หมดต้องเกลี้ยงประมาณนี้เลยแต่ก่อนได้เงินเดือนน้อยไงครับไม่ได้เยอะเนาะก็เราก็จะใช้เงินเยอะไม่ค่อยมีเงินเก็บอะสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้ค่อนข้างบริหารจัดการเรื่องการเงินนะครับเราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ถ้าเรามี3อย่างที่เรากำลังจะทำข้อแรกนะครับเราต้องมีเงินเก็บสำรองก่อนนะครับอย่างน้อยฉุกเฉินเนี่ยสักประมาณ12 เดือนนะครับนะเป็นเงินเดือนของเรา12 เดือนที่เราเก็บสะสมเอาไว้ในบัญชี e-saving นะครับข้อที่2คือเราอาจจะต้องพยายามแบบมีเงินที่สมมติว่าใครที่มีเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถเราก็ต้องมีเงินที่จะต้องเก็บนะครับในเรื่องของการบริหารหนี้สินตรงนี้ด้วยในก้อนหนึ่งนะครับไว้เป็นหลักทรัพย์หลักประกันไว้ก่อนนะครับของมูลหนี้สินของเราว่าเราจะต้องเท่าไหร่เราก็ต้องเก็บเผื่อไว้ก่อนบ้างนะครับไม่ต้องเก็บทั้งหมดนะเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินขนาดนั้นหมายความว่าเราก็ต้องแบบมีสภาพคล่องไว้สำหรับเราหมุนไม่ทันบ้างสำหรับมูลหนี้สินนะข้อที่3เราอาจจะต้อง มีเงินเกษียณนะครับเก็บด้วยนะหลายคนอาจจะดูแบบเฮ้ยเงินเกษียณมันไกลตัวเหลือเกิน บางคนอายุแค่ 20-30 ปีเนี่ยยังมีเงินยังมีเวลาอีกตั้ง 20-30 ปีที่จะต้องหาเงินมันเร็วเกินไปไหมไม่เร็วนะครับ คืออยากจะบอกว่าการเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกินปุ๊บปั๊บคุณเงยหน้าขึ้นมาทีนึงเนี่ยคุณอายุปาไปแล้วนะครับไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะครับคุณทำงานปุ๊บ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 แป๊บเดียวคุณแก่แล้วครับบอกเลยนะคุณหาเงินไม่ทันแน่แค่เงินใช้ยังไม่ทันเลยแล้วเงินเก็บจะทันไหม นะครับอันนี้ไม่ต้องซีเรียสมากเก็บได้เท่าไหร่เก็บเท่านั้นนะครับนะรู้จักเอาเงินไปลงทุนบ้างก็ได้แต่แล้วแต่ความเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยแล้วแต่ตัวคุณนะครับหรือจะเก็บออมยังไงก็ได้นะครับบางคนมีกองทุนเกษียณอยู่แล้วบางคนมีอะไรอยู่แล้วก็ว่าไปอะไรประมาณนี้ถ้าคุณทำ3ข้อนี้แล้วนะครับมีเงินเก็บไว้แล้วเนี่ยทั้งหมด3ข้อเนี่ยนะครับนะคุณสามารถใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้เพราะเรามีเงินสำรองไว้แล้วนี่คืออันนี้ขอแชร์ไอเดียว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้แล้วเราจะได้ไม่ต้องมากังวลใช่ไหมครับประมาณนี้นะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูต่อในเรื่องการงานกันบ้าง อิทธิพลการงานสำหรับชาวกุมคือราศีพิจิกของด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรไปเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนมรณะนะครับแสดงว่าชาวกุมลัคนากุมมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานค่อนข้างสูงนิดนึงเลยนะครับมหาจักรเนี่ยหมายถึงการที่ตัวคุณเองอาจจะได้ดีนะแต่อาจจะได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลถ้ามันเป็นการแบบเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นตำแหน่งมหาจักร มหาจักรในทางโหราศาสตร์เนี่ยคือตำแหน่งของความยิ่งใหญ่นะครับโดยโครงกรเขาก็กล่าวไว้ว่าดาวมหาจักรเนี่ยหมายถึงการฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้บุกบั่นฟันฉงเฉง การที่เราจะขึ้นเป็นใหญ่ได้ก็คือการได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงเนี่ยคุณจะได้นะแต่มันไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับแปลว่าคุณต้องวิ่งเต้นหาทางที่จะได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลนะครับมันไม่แปลกเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่เคยไปอยู่ในต่างถิ่นน่ะเราก็ต้องแบบมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการแบบใช้ความอดทนความพยายามเพราะเราไม่เข้าใจเราไม่เคยไปถูกไหมต่างถิ่นแดนไกลแบบนั้นเป็นต้นแต่มันจะได้ดีไงมันจะได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงแต่เราต้องไปอยู่ในต่างถิ่นต้องไปอยู่ในต่างประเทศนะครับอะไรแบบนี้ต่างจังหวัดแบบนี้ครับมันก็จะมีโอกาสของความสำเร็จอันนี้ข้อแรกนะครับ และก็อาจจะได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงได้ด้วยส่วนข้อที่2แปลว่าตัวเราเองนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานก็ได้เช่นกันบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ องค์กรบางคนอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยการที่เราอยากจะเบิร์นเอาท์หรืออยากจะออกจากงานแล้วไปเริ่มต้นหางานใหม่นะครับไปทำงานอื่นที่ดีกว่าก็ได้เช่นกันเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเวลาโคจรเข้ามาทับลัคนาของชาวกุมเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจเลยอยากอาจจะมีอยากเปลี่ยนแปลงมีความรู้สึกร้อนอกร้อนใจนะครับเลยอยากเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเราอาจจะต้องให้เวลากับการวิ่งเต้นการหางานนิดนึงเนาะก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะครับเพราะว่าดาวอังคารนั้นเป็นตำแหน่งมหาจักรได้เลยนะทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกุมคือราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์เนี่ยของได้ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรเป็นเกษตรบดีร่วมกลุ่มกับดาวพุธเลยนะแสดงว่าชาวกุมลัคนากุมเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับความมั่นคงการติดต่อการสื่อสารการเจรจามักจะไปในทิศทางที่ดีแต่มีข้อเสียอยู่เล็กๆอย่าใจร้อนเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยนะครับมันอาจจะมีโครงการของการคิดที่เราอยากจะมี การคอมมิตเมนต์กันนะครับหรืออยากจะได้ในเรื่องของการมี การผูกมัดกันกับในเรื่องของคอมมิตเมนต์ในเรื่องของการลงหลักปักฐานการเป็นครอบครัวการแบบมั่นหมายงานแต่งงานมีการติดต่อการเจรจากันเกิดขึ้นนะครับมีการติดต่อสื่อสารเจรจากันเพราะอาทิตย์กับพุธเนี่ยคือดาวแห่งการติดต่อสื่อสารไปอยู่ในเรือนคู่ครองและดาวอาทิตย์เป็นเกษตรบดีเนี่ยในเรื่องของคู่ครองเนี่ยมันแปลว่าเรากับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะ ลงเอยกันได้ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแต่ดาวเสาร์เนี่ยมันเล็งกับอาทิตย์นิดนึงนะครับก็อย่าใจร้อนบางทีเราอาจจะรู้สึกแบบอยากรีบ commit เกินไปหรือเราอาจจะใช้อารมณ์นะครับเพราะอยากจะ commit เร็วๆหรืออยากจะแต่งงานเร็วๆอันเนี้ยมันเป็นข้อเสียนิดนึงมันอาจจะทำให้เรามีปัญหาได้นะครับดังนั้นก็ความรักความสัมพันธ์มันดีอยู่แล้วก็อย่าไปทำให้มันเสียโดยการที่เราแบบเหมือนใจร้อนนะครับรีบเร่งนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นดาวเสาร์กุมรักเนี่ยบอกเลยนะครับมันจะกดดันเกินไปเราอย่ากดดันพยายามปล่อยวางทุกอย่างให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วคุณจะรู้สึกว่าโอเคขึ้นนะครับก็มีโอกาสที่จะลงตัวกับความสัมพันธ์มีโอกาสได้คอมมิตเมนต์มีโอกาสได้แต่งงานมีโอกาสได้วิวาห์สมรสได้นะครับแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบไม่เร่งนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ